โอเคครับ
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับ ผมป้าย Audiocity ครับ
เอาวันนี้ครับเราเอาไมโครโฟนของแบรนด์หนึ่งมา
ใช่ เป็น Audio-Technica นะครับผมอันนี้ชื่อรุ่น
ครับ
AT 2020V นะครับกับเป็น
อืม
AT 2020นะครับ เป็น USB บวก V ก็คือต่างกันยังไงครับคุณนัท
อืม มันตามชื่อรุ่นอยู่แล้ว คือรุ่นที่เป็นที่เขาเขียนว่า USB บวก V เนี่ยก็คือเป็นไมค์แบบ
ก็คือ
USB
เป็นหัว USB
ใช่
อ๋อ
ส่วนไอ้ 2020V
V เฉยๆเนี่ย
ธรรมดาเนี่ยจะเป็น connector แบบ XLR นะครับ
อ๋อ คือต้องใช้กับ interface
ใช่ใช่
ใช่
คือต้องบอกก่อนว่า AT 2020เนี่ยเขามีมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ารุ่นที่เขาออกมาเนี่ยที่มี V อยู่ด้านหลังเนี่ยคือมันเป็น Vision Edition
Vision Edition ก็เหมือน Limited Edition นั่นเอง
ครับ ก็คือเป็นรุ่น Limited ของเขา
ใช่
ก็คือ Limited Edition เลยก็คือแบบถ้าเกิดหมดล็อตนี้ไปก็ไม่มีขายแล้วนะครับ
ไม่มีขายแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเอาของผมกันดีกว่า
เริ่มจาก USB ก่อน
USB ดูสีลักษณะไมค์จากหน้ากล่องแล้วก็เป็นน่าจะเป็นสีบอล
อืม
ผมมาคาดว่านะ แต่ผมไม่เคยแกะนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ อย่างแรก
อืม
มีคู่มือมาให้
ครับ
ทั้งสองอัน แล้วก็โฟมรองนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาย USB นะครับ เพื่อต่อกับไมค์นะครับ เป็นหัว USB แล้วก็ให้ตัวไมค์มานะครับ
ครับ
ลักษณะจะเป็นสี ว้าวสีโครมครับ
อืม
โครม ดูดิ
เฮ้ยอันนี้คือสวย
เงา สวยๆเลย ผมเพิ่งเห็นครั้งแรก
สวยเลย
ใช่ เป็นสีโครม แล้วก็ตรงมีตรงเส้นตรงนี้เป็นสีดำนะครับตัดกับสีโครมนะครับ
อ่า คือปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นแค่สีแบบสีดำด้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ติดสีโครมนี่คือมันจะมีความเงา
ใช่ ใช่ คือเงาจริงๆอะเหมือนกระจกแหละ
อ่า อืม
เห็นหน้าตัวเองด้วย
ส่องกระจกได้เลยเหรอ
เห็นหน้าตัวเองด้วย
โอเค ที่ตัวไมค์เนี่ยก็จะมีไอ้ปุ่มที่เป็น volume เนี่ยจะเขียนว่ามอนิเตอร์นะครับก็คือไว้ปรับ balance เสียงไมค์กับเสียงที่อยู่ในคอมอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็น volume ของหูฟังซึ่งตัวนี้จะเสียบหูฟังได้จากด้านหลังตรงนี้นะครับ อ่า
เสียบหูฟังก็คือเอาหูฟังมาเสียบกับไมค์โดยตรงถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็ฟังเสียง playback จากนี้ได้เลยครับ
ตรงตูดก็เป็น USB 2.0
อืม
กับสายนี้นะครับ มาเสียบธรรมดาปกตินะครับผม อย่างต่อไปก็เป็นกระเป๋านะครับ เขาก็ให้กระเป๋ามาด้วย เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับ shock mount ครับ
อืมเป็น shock mount ใช่
ใช่ ให้ shock mount มาอย่างเดียว เพื่อที่จะมาใส่กับ Audio-Technica นะครับผม
Audio-Technica ครับ
โอ้โหอันนี้เขาก็ไม่ได้แถมขาไมค์มาให้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีขาไมค์ทักมาหาเราครับผมเรามีขาไมค์ขายครับ
อืม อ๋อใช่
เดี๋ยวมาดูฝั่งของคุณนัทบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ
สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 2020V ธรรมดานะครับเหมือนกันครับมีคู่มือมาให้นะครับเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็ตัวไมค์ครับ
เหมือนกันหรือเปล่าฮะว้าว
โอ้
สีโครม
สวยมากอันนี้คือแบบคือมันเหมาะแล้วแหละที่เป็น Edition อะ
ใช่
Limited Edition อะเพราะว่ามันต้องทำอะไรให้มันแตกต่างจากรุ่นเดิมหน่อย
ใช่ ถูกต้อง
มันน่าสะสมอะ
ใช่น่าสะสมใช่ครับ
ใช่ connector เขาจะเป็น XLR แต่ที่แตกต่างเลยก็คือไอรุ่นที่เป็น XLR เนี่ยมันจะไม่มี volume อะไรเลยนะ ก็เกลี้ยงๆเลย
ก็คือเป็นไมค์เปล่าๆเลย
ใช่ไม่เปล่าๆเลย
ก็คือมีแค่เสียบรูไมค์อย่างเดียว
ใช่
โอเคแล้วในนี้ครับในนี้เขาแถมอะไรแถม
ใช่ใช่
shock mount ไหมฮะ
แถมเหมือนกันน่าจะเป็น shock mount เหมือนกัน
โอเค shock mount เหมือนกันนะครับผม
ครับแล้วก็เรื่องสายเนี่ยของอันเนี้ยไม่ได้แถม XLR มาให้นะ
อ๋อไม่ได้แถมสายอันนี้
ไม่ได้แถมสายครับอันนี้ก็
ไม่มีสายก็ทักเข้ามาเรามีสายใช่
เหมือนเดิมใช่ถ้าเข้ามาหาเรานะครับ
<laughs> ก็มีสายขายด้วยนะครับผมโอเค
ครับใช่ครับสเปคมันก็ไม่มีอะไรมากครับจะเป็นไมค์ประเภทแบบ cardioid นะครับก็คือรับเสียงจากด้านหน้าด้านหน้าก็คือด้านเนี้ยเขาจะมีบอก back ด้วยนะก็คือด้านหลัง
ด้านเดียว ก็คือสังเกตง่ายๆถ้าไมค์ไหนไม่มีอ่ะแล้วโลโก้อยู่ด้านไหนคือด้านนั้นคือด้านหน้าถูกไหมฮะ
ถูกถูกถูก ก็คือเวลาพูดก็หันด้านนี้ครับเพราะมันรับเสียงด้านหน้าด้านเดียวนะ
ใช่ ใช่ครับถ้าหันด้านนี้จะไม่ได้ยิน
แล้วก็จะตอบสนองความถี่ที่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20 เฮิร์ตซ์ครับป่ระมาณนั้น
ใช
จากนี้ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่ก็ช่างอบอุ่นใจ และหากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา จากนี้ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่ก็ช่างอบอุ่นใจ และหากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา
ก็ได้ยินเสียงกันไปแล้วนะครับจากไมค์
ครับผม
Audio-Technica นะครับ
ใช่
ทั้งตัว XLR แล้วก็ทั้งตัว USB
อืม
เสียงก็ไม่แตกต่างกันนะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะถ้า XLR ใช้
ก็ ครับ
interface ดีๆเลยเนี่ยเสียงก็จะดีกว่าเจ้าตัวนี้หน่อยนึง
ครับใช่ครับ
ผมคิดว่านะ
คือต้องบอกงี้อยู่ที่การใช้งานแล้วกัน
ใช่ว่าทุกคนสะดวกแบบไหน
อ่า ใช่ใช่
ถ้าเอาง่ายเลยก็นี่เลยง่ายแล้วก็ทักมาซื้อขาตั้งกับเราได้
ครับ ใช่ เหมือนกันครับอันนี้ก็ ซื้อสายกันเราได้
<laughs> แล้วขาตั้งก็มีขายด้วยโอเค
สาย XLR หรือ interface ก็ได้นะ interface เราก็มีขายใช่
interface แล้วก็มีใช่เรามีครบ
สรุปเราไม่ได้มาขายใหม่วันนี้
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
เราเล่นเราเล่น
ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากซื้อนะครับตัวนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมฟังจากทางบ้านอย่างเดียวถ้าท่านผู้ชมอยากฟังนะครับผมแนะนำให้มาฟังที่โชว์รูมเราดีกว่าเรามีโชว์รูมแล้วตอนนี้
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ครับที่ไหนครับโชว์รูมเราตอนนี้
อยู่ซอยสายไหม85ครับ
ใช่
มาชมได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งก็คือ CDC สาขาเลียบด่วนรามอินทรา
ใช่
ใช่มีสองสาขานะครับใครสะดวกตรงใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผมถ้าใครใจร้อนอยากสั่งซื้อเลยสั่งซื้อได้ที่ไหนครับคุณนัท
ครับ สแกน QR code ได้เลยครับอยู่ตรงด้านล่างหน้าจอตอนนี้แล้วนะครับ
ใช่ตรงนี้เลยแล้วก็จะเด้งเข้าไปใน
ครับ
LINE แอดแล้วก็คุยได้เลยนะครับผม
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ